สวัสดีค่ะพี่น้องคะวันนี้ได้ออกมาเดินเล่นโอ้ยเห็นผักเสี้ยนงามขนาดเลยพี่น้องมาดูกันมาเก็บผักเสี้ยนด้วยกันนะคะ เก็บมาตั้งนานพี่น้องคะ ไม่ได้กดวิดีโอ ไม่รู้ไปเป้าตั้งแต่ตอน1 นาที โอ้ยคักหลายเด้อ พี่น้อง <laughs> ลูกชายบ่นแล้วมาดูดิเนี่ยโอ้โหสุดเส้นทางเลยนะคะพี่น้องคะถุงก็เต็มแล้ว งามๆเลย ใครอยากกินดอง ผักเสี้ยนก็ค่อยเด้เนาะ นู่น โน้นเนาะทั้งหมดเลยนะคะ
Nee, ik ga niet alles.
เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆเนาะ
Dat is genoeg.
พี่น้อง
Dat is genoeg.
อันนี้ผักเสี้ยนนะคะผักเสี้ยนเนี่ย งามๆทั้งดงเลย ดูนะคะโอ้โหปีนี้งามมาก ยายจ๋าเก็บตั้งนานจนเต็มถุงแล้ว ยายจ๋าไม่ได้กดวิดีโอคักหลายพี่น้องเอ๋ย <laughs> ยังดีที่เห็นทันนะคะยังอยู่ตรงนี้อยู่ นู่นยาวสุดไปนู่นเลยคงเก็บไม่หมดเนาะเอาแค่ไหวนะคะเอาแค่ ไปทำเฉพาะก่อนไม่งั้นงานเยอะ โอ้ย สะอ่อนนำโอลาน เก็บอยู่ตั้งนาน ไม่กดวิดีโอพี่น้องเว้าหลาย ความสุขในช่วงนี้นะคะไปใดก็หาแต่แนวกินเด้อ เบิ่งความงาม นะ เนาะ ถ้าใครยังไม่ได้ทดลองนะคะ อย่าลืมไปเก็บกันเด้อพี่น้องเบิ่งงามจังเฮียอย่ากลัวว่าใครจะดูถูกเก็บผักป่ากระจอกเด้อคุณไม่รู้รสชาติ <laughs> ของแซ่บ จะได้กินก็แป๊บๆนะคะเอามาดองกินข้ามปีเนาะจะได้ไม่เสียตังค์ ของฟรีมีอยู่จริงถ้าคุณรู้จักหานะคะ สิ่งของเหล่านี้มีค่ามีเงินก็หากินไม่ได้นะคะ ถ้าคุณหน้าบาง อาย <laughs> คุณก็อดนะคะพี่น้องคะ แต่ มันจะมีอยู่อย่างเนาะ คนไทยเรานะมีเพื่อนมีพี่น้องมีคนรู้จัก คนหนึ่งก็จะมักชอบกันแตกต่างบางคนก็ชอบเก็บผักป่าหาไปฝากเพื่อนนะคะบางคนเนาะก็ชอบทำอาหารมาแบ่งกัน แบ่งปันกันมันเป็นความสุข ที่ได้แบ่งปันของคนไทยนะคะตัวยายจ๋าอยู่นอกเมือง ในส่วนแถวเนี้ยยายจ๋าก็จะชอบเก็บผัก ไปฝากพี่ๆในเมืองเนาะ เดี๋ยววันนี้ยายจ๋าจะเอาไปเผื่อ พี่ในเมืองด้วยให้พี่เขาดองเองเนาะเพราะว่าการดองผักกุ่ม มันก็แล้วแต่สูตรใครจะชอบนะคะ เก็บได้เยอะแต่ทำเองคงไม่ไหวเนาะ <laughs> มาเลยค่ะพี่น้องคะ โอ้จริงๆแล้ววิดีโอ ถ่ายตั้งนานแล้วไม่ยอมกดนะพี่น้องคะ เบิ่งเด้อ ผักกับยายจ๋าผู้ใดงามก็กันเจ้าว่า ไม่อายนะคะ เมื่อก่อนฝรั่งมองเฮ้ยอีเรานี่ทำอะไรหวะ ยายจ๋าบอกเก็บผักเก็บผักเอาไปยูไปทำอะไร ฉันก็ไปทำชากินไงหัวเราะมันกินได้ด้วยเหรอ ฉันกินได้ ยูกินไม่ได้แต่ฉันกินได้นะคะอย่ามายุ่งความสุขของฉัน สามีบอกแก่งหัวเมื่อก่อนเวลาเมียเก็บผักข้างทางแบบเนี้ยอย่าลูก
Het is niet een beetje.
อย่า เมื่อก่อนเวลาเมียเก็บผักข้างทางนะคะมาด้านนี้ลูก สามีเขาจะเดินห่างไปไกลเลยนะคะพี่น้องขา
Ik kan niet.
เดี๋ยวนี้เขาชินแล้วมากับเมียด้วยเนาะ นี่วันนี้มากับลูกชายบ่นใหญ่ว่าเมียแม่เก็บผักนาน ถ้ามากับสามีก็จะได้ถือกล้องให้หน่อยเนาะ กับลูกชายนี่บ่นอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย <laughs> เดี๋ยวนี้ชินแล้วแล้วแต่ you กินผักป่ายูก็ ฉันก็ประหยัดตังค์ดีอะไรประมาณนั้นด้วยนะ <laughs> เนาะ แล้วเห็นทีแรกๆเขาไม่รู้อะเราเข้าใจนะเขากลัวเมียตาย มันตรงนั้นด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวนี้เขาเห็นแล้วว่าเรากินมาหลายปี เขาก็ ไม่ว่าแล้วนะคะเขาจะทักเลยว่า ไปเห็นหรือว่าไปทางไหนแล้วเดินแล้วเห็นอย่างเงี้ย เดินแล้วเห็นผักอย่างเงี้ย บางทีทักเมียเลยนะเอายูไม่เก็บผักเหรอ <laughs> ยูไม่เก็บผักเหรอวันนี้อะไรประมาณนั้นด้วยนะคะ เนาะ รถก็ผ่าน มีการเปิดชะโงกมามองด้วยเฮ้ย ว่ายายจ๋าทำอะไร <laughs> ไม่แคร์นะคะไม่แคร์ อย่าได้แคร์ เรารู้เราทำอะไรนะคะ โอ้ยงามคักงามคักบนเนิน เบิ่งเด้อค่อยนั่งคุกเข่าแล้วค่อยลุกบกขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย ขาค่อย ดูความงามหยวบหยวบอวบอวบดูยอด งามอีหลี ดูยอดนะคะ ระวังแต่หัน
Mama,
ครับผม
kunnen we gaan?
โอเค โอเค ลูกชายก็เข็นสุดๆเลยพี่น้องคะ
Ik kan dit niet eens allemaal eten.
ยะมาม่าไม่ได้กินคนเดียวลูกเขาบอกว่ายูเก็บเยอะขนาดนี้ยูกินไม่หมด <laughs>
Wat bedoel je dat je niet alleen gaat eten?
มาม่าก็จะไปให้ป้าๆไง
Wel.
ป้าในเมืองไง
Papa.
อือฮะป้าปองป้าปองอยู่ตรงนี้
Dus, dus.
ป้าปองนี่มาม่าดองแล้วมาม่าจะให้ป้า ปองกิน
Dus jij gaat dat brengen.
อย่ามาม่าก็จะไปให้ป้าๆในเมืองไงลูก
Al dat. Al dat ga je brengen.
พี่น้องขาบอกไม่ใช่น้อยเลยนะ ยาวไปทั้งถนนเลยนะคะพี่น้องขา กระเป๋าก็เต็มนะถุง ถุงก็เต็มแล้ว เอาถุงมาเล็กนึกไม่คิดว่ามันจะงามขนาดนี้งวดนี้เนาะ โอ้โหดูความงาม ดูยอด เด็ดทีอวบๆอย่างนี้เลยคุกเข่าแล้วนะคะกางเกงเปื้อนแล้วนะคะ ย่อเข่าลงกับพื้นแล้วนะคะ โอ้โหสุดยอด นี่ก็จะมาดูวิธีดองผักเสี้ยนกันแล้วนะคะ พี่น้องคะ เวลาเก็บเนี่ยมัน เวลาไปทำนี่สิมันจะเหนื่อยนะคะ สุดยอด งามอีหลี ฝรั่งน้อยเดือดแล้ว โอ้ยมาม่าเจอ หัน
Kun pakken gewoon.
อ่ะควมใส่ถุง ช่วยมาม่าถือเหรอลูก Thank you แวน เอามาใส่ถุงก่อนแล้ว โอเคนะคะคลิปนี้ยายจ๋าก็ฝากไว้แค่นี้เนาะ เอาความสุขอีกมุมนึงมาฝากนะคะช่วงนี้ช่วงแห่งความสุขในต่างแดนกับสาวๆเนาะพี่ๆนะคะกับผักกุ้มออกแล้วเอาพูดผิด <laughs> ผักเสี้ยนนะคะผักเสี้ยนออกแล้วเนาะ ผักเสี้ยนนะคะอันนี้บางคนเขาก็ไปลวกกินแต่ยายจ๋า ลวกก็จะขมหืนๆนะกินได้อยู่แต่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เนาะ ก็จะดองซะมากกว่านะคะพี่น้องคะ เนาะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการแบ่งแชร์นะคะเพราะยายจ๋าได้กินผักป่าก็มาจากกลุ่ม คนไทยใน Facebook เก็บผักป่าในต่างแดน มาให้กินเนาะ ไม่ได้ใช่เรื่องน่าอายนะคะการเก็บผัก มันเป็นความสุขมันเป็นรสชาติที่ โหถ้าคุณไม่ได้ลองคุณจะพูดไม่ได้เลยนะคะว่ามันฟินขนาดไหนกับการได้เก็บผักเองทำเองนะคะแล้วก็ ประหยัดเงินในกระเป๋าหุ้ยไปได้หลายมื้อเลยเด้อพี่น้องเอ้ย bye bye นะคะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์เนาะฝากกดแชร์นะคะฝาก กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ยายจ๋าด้วยพี่น้องคะแล้วไปดูวิธีดองด้วยกันจ้า